พรุ่งนี้หยุด
เออ
เย่
ครับก็ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็อยู่ผมมันดูซีโร่ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft เอาชีวิตรอด EP ที่8ฮะก็ part นี้เราก็จะไปทำเป็นฟาร์มไม้เพิ่มว่าตอนนี้คือฟาร์มเหล็กเราได้แค่2ฟาร์มนะเดี๋ยวฟาร์มนี้ยังไม่สมบูรณ์ที่ก็เดี๋ยวตอนนี้ผมว่าคือผมไปทำคอกไก่ดุดไงเดี๋ยวผมค่อยไป ปรับปรุงไม้ฮะตอนนี้เราก็เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตรงนี้จะทำเป็นฟาร์มเหล็กเคลียร์ไป ก็เดี๋ยวเราไปทำฟาร์มไก่แต่ตอนนี้เราไปนี่ก่อนไปฟาร์มต้นไม้ก่อนไป เดี๋ยวถ้าว่างๆนะ
ไปโถมดินฟาร์มต้นไม้
part นี้ผมจะไปนั้นทำเป็นท่าเรืออัตโนมัตินะไปครับไปเลย โยงเขาเจอซอมบี้ถือดาบด้วยเมื่อกี้ โคตรเท่
เยอะเลย
ฆ่าทิ้งไปละ
ดับเลยวะ ดับเด็กเหรอ
เออ ดาบพิษไม่ไหลเวียน
เฟี้ยวเลย ก็เฟี้ยวดีนะ
ทิ้งของให้หมดมีอะไรทิ้งให้หมด เฮ้ยธนูอย่าทิ้ง แล้วก็มีอะไรทิ้งวะ ซีดเยอะเกินไปทิ้งไป เฮียโอเคทิ้งไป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 
เดี๋ยวค่อยโถมดินแล้วกันเดี๋ยวทำตรงนี้ก่อนนะต้นไม้
เออเขาก็ไอ้นายกับเขาเมื่อกี้โถมนั่งโถมกันอยู่ เฮียเดี๋ยวเราก็ไปทำเป็นฟาร์มไก่พังๆเลย รอไอ้ฟาร์มไม้ก่อนเราจะได้เอาไม้จากฟาร์มไม้ เอาบอกมันว่าเอา
นายหลุด
นายบอก
ตีมันแน่เลยงอน นี่ให้
งอนเล่า
งอนแป๊บ
กดผิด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 
อ้าวอันนี้ทุกคนมาเรียนอยู่แล้วมันมาเล่นนะครับก็คิดเอาละกันเด็กแบบเนี้ย
ไม่ใช่ไม่จริงแล้วตอนนี้ผมกำลังนอนอยู่กำลังนอนอยู่บ้านนอนอยู่บ้านนอนอยู่บ้าน
มันไม่ควรมีในสังคม คือเด็ก
โอ้กอกคุณจะพังแล้วเนี่ยไม่เป็นไรหรอก
มันเป็นเด็กที่ HEAR ที่สุดในโลกนะครับ
เด็กเฮีย
ไอ้นายกออกไป ทำตรงไหนดีวะฟาร์มไก่เนี่ย มีตรงไหนให้ทำบ้างวะที่เราน้อยมากเลย ฟาร์มไก่เอ้ยตรงนี้ละกันดีแบบว่าน่าจะดี
มันเกิดบนบ้านได้ไงเนี่ยเดี๋ยว
ควรเราจะมาทำฟาร์มไก่อย่างนี้แหละอยู่ไหนเดี๋ยวเอาลาวาไปให้
อยู่ไหนขอเดี๋ยวเราไปอยู่บ้านอยู่บ้านได้ยินกูป่ะไหน
<laughs> อยู่บ้าน
กูอยู่บ้านจริงไงอยู่บ้านยังไงครับ
<laughs> ไปบอกโอเค แฟนเราลัง
เอาได้ยินด้วยเอาโทษ กูเชื่อตำเลยนะซอมบี้ทะเลทราย เขาว่าเราต้องไปแปะไฟบนบ้านเลย
ยองเขาถามหน่อย คือไก่อ่ะมันสามารถยืนบนไหนได้บ้างวะที่แบบว่าคือเข้ากับว่าให้มันยืนบนแบบว่าเหมือนแบบมีที่กั้นอะไรประมาณนี้แบบว่าแบบคือถ้าไก่ออกลูกอ่ะออกไข่มันจะไหลไปด้านล่างอ่ะมีไหมแบบที่กั้นอะไรประมาณเนี้ย
คอปเปอร์มั้ง
เปื่อโอเค
กระดูกมากระดูก
อ้าว ตอบอยู่ที่บ้านออกเลย
ออกแล้วโอ้ออกเร็วกดผิดป่ะนะไว้ไง
สำหรับใครที่อยากทำฟาร์มไก่แบบ ไม่ต้องเก็บไข่นะฮะบอกเลยครับว่าฟาร์มที่ผมกำลังจะทำเป็นฟาร์มที่ดีที่สุดในโลกครับรับประกันจาก
พอง
ผู้สร้างนะ
ใครอ่ะ
ผู้สร้างเซิร์ฟนี้ครับ
กูกำลังโยนของ กูกดผิดกูไปโยนแล้วมันโดนปุ่มปิดเกม สัตว์
ฆ่ามัน
อ้าวเฮ้ย อะไรนี่
โอ้
มันทำอะไรวะ
กระโดดแบบดีม310องศา ดูดูดู
ดีมเอา ทีม310 องศา
ไม่ได้เลย ต้นไม้โตแล้วนั่งไงโตจะหมดแล้วนะ โอ้เดี๋ยวต้อง ปลูกต้นไม้
What you know about road เออว่ายง ดูแล
ฮะ
เขาว่าเขาได้ทำเป็นที่ปล่อยลาวาออกมา แล้วก็แบบจะเวลาจะฆ่าไก่ก็ปล่อยปุ๊บแล้วมันก็จะได้แบบเป็น ไอ้นั้นออกมาเฮ้ยน่าสนไหมโยง
ไม่รู้อ่ะ
อ้าวสัตว์
สนใจก็น่าสนใจมั้ง
ไปทุกคน
มั้ง
ผมตอนนี้ผมกำลังคิด แต่วัตถุดิบมันต้องใช้เป็นพวก เกลือพริกไทยดำประมาณนั้นอะซึ่งหายากอะในแถบบริเวณนี้
มึงใช้เกลือพริกไทยดำสร้างฟาร์มไก่
เออทำไมเหรอ
ยีเนี่ยเลย
<laughs> ไม่ต้องชมกู คนมันเขินเป็นนะเนี่ยว่าครับ
<laughs> เหี้ยราคาคืออะไรเนี่ย
ไม่เข้าใจให้ถามแม่
เนื้อไก่แบบแม่งโคตรลกตัวเลย ทิ้ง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 
ทิ้งขยะหาเศษหนังโป๊ คือยังวะ ระบบไก่อัตไนมดแห่อัตโนมัติแห่อาแถวลูกแห่อาทูกเหลว โยง ไปแล้ววะ โยงครับมีเด็กงอนหนึ่งอัตราฮะเกิดจากการที่เขากินไก่ไม่หมดจานแล้วเขาก็หมดใจฮะ อะไรของกูเนี่ย เอาจะไปจริงดิ ดูมาเราจะมาจับตาดูเด็กตอนเหลฮะ อ้าว นี่อะไรนี่ ดับเบิลดิเซเปอร์ นะกูทำอะไรผิดวะ กูว่ากูผิดหมด1,000,000%กูทำอะไรของกูเนี่ย นี่มัน December What the fuck What the fuck
Oh my god! Wow!
เฮีย creeper รีบครับแบบ จะมาเล่นกูแล้วไงนี่ไง นี่ไง นี่ไงนี่ แป๊บหนึ่งใจเย็น creeper เราเป็นเพื่อนกันมา10 ปีละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแม่เรียกเมื่อกี้
แกกินไก่ไม่หมดจานใช่ไหม
แม่เรียก
ถามใจตัวเองว่าแม่เรียกหรือยัง ถ้ายัง
เรากินข้าวหมดจานหรือยัง
จะหรือยัง ถ้ายัง
ถ้ายังก็ไปแดกให้หมดไส้เด็กเหี้ย
เอ้ยยะ
เอ้ย เอ้ย เกิดได้ไงเนี่ยมึงอยู่หลังคา แค่หัวมุมไปหนึ่งสเต็ปโอ้โหไม่ร้องไห้
กรุณากินไก่ให้หมดจาน เพราะไก่ที่หมดจาน
เพราะว่า
เพราะการกินไก่ที่หมดจาน ยังดีกว่าการที่หมดใจ ต้องเสียบแล้วแหละ
เจียบ
ทำได้เพื่อน
ลอง
อยู่ตรงไหนมาดู เดี๋ยวกูทำให้ที่สูงเลย
เอ๊ะ
แบบว่าสูงสัก100 ล้านกิโลเมตร
นี่ตรงนี้เลย ต้นไม้ใหญ่ๆนั่นเลย
ไม่เท่ากูหรอกต้นไม้อะ
เย็น
ผมบอกเลยครับ ต้นไม้ไหนมันกล้าแต่เจอผม เทพ พระเจ้า เค้กรวย
ไม่ <laughs> รวยจริง ไปถึงเค้กอะนะ
เค้กอร่วย แต่หนะไม่เล็ก เล็กนะน้อง
ไม่ท้องนะจ๊ะพี่เป็นหมัน
<laughs> พี่เป็นมัน <laughs>
คมจาก วาน้อย
เล็กนะน้อง
ทอดหาย ไหนน้ำไม้ค่ะโอ้นี่ไง
ทอดหายว่ะ
เออ
อะไรพี่กูทำไม
อะไร ก็มึงยืนเออ
ขึ้นมาขึ้นมา
เออ ไม่มีทอดอ่ะ
ก็ได้ละเจอห้องละ
เอา เอาขึ้นมาเร็วขึ้นมา
นี่แหละห้องฟาร์มไก่นวลหนึ่งวงการ Free Fire
เอาวีพักจีผักชีมก
ฮอปปี้เฮ้ย hoppers มาวางไว้นะครับ ในทุกคน
ครับผม
น้องครัช
โคสตาลสครับ
คุณต้องเข้าใจ
ยามอยาก กำแพงจ้ากูเตรียมก่อนอย่าเอา hopper หันหน้าใส่กำแพงไม่งั้น hopper มันจะไปต่อไม่ได้ถ้าหันหน้าใส่กำแพงอ่ะ
เอามาตั้ง hopper ให้กูดิ
เตือนแล้วนะด้วยความหวังดี
มาตั้งให้กูหน่อย
เออ ได้
สวัสดีครับผม
เออ เอามาเออเนี่ยแม่บางเปลี่ยนมันจะหันหน้าเข้า
เอาไป
ครับ
เห็นแล้ว
น้ำสี่
เป็นไรเนี่ย
ไอ้วาเอา hopper มาเอา hopper มาวาเอา hopper มา
โยนไปแล้วโยนไปแล้วโยนไปแล้ว เฮ้ยใครกดอะไรเนี่ย
โอ้ โอ้
เอ้ยแล้วใครไปอุด
วาของที่บนไหนครับ
เฮ้ยโคตรหนุกเลย
ทำอะไรเนี่ยยงไง
ปิดดิปิด
กดปิดอีกทีหนึ่ง
เก็บน้ำ เอิดน้ำโอ้
เฮ้ย แตก
โอเควาใส่แล้ววาคุณขุดดินน้ำมันออกเลยขุดดินน้ำมันออกขุดดินน้ำมัน
ปิด
ออกแล้วออกแล้ว
เล่นโคตรหนุกเลย
เออสวยโอเค
เป็นไงบ้าง
เออ นั่นแหละได้แล้ว
โอเค
เออเออดิเออดิ
เอ้ยไม้
ออกไงอ่ะ
เออแดก
ไอ้หยงไม้ไม้หยงไม้
เอากูออกไงอ่ะไอ้วากูออกไงอ่ะ
กระโดดกระโดดตึ๊บตึ๊บ
มานี่วะ
ไหนวะ ไหนไม้
ไม่เอาไม้
ไหนไม้มาโยห้องขึ้นบน ก็เสร็จแล้วนะคุณ
ไปนั่ง
เราก็แค่รอเราไปเอาไอ้นี้มาไปเอากล่องมาตั้งไว้ด้านล่างแล้วก็เอาไก่มาลงอ่ะไอ้คือไข่ไก่เยอะมากเอ้ยไปช่วยเอาไก่มาลงในฟาร์มดิ
เดี๋ยวได้ได้
โอ้ ไก่ไก่อย่างเยอะเลย ไปเดี๋ยวขอ
ไอ้วาไก่ตัวไอ้วาแล้วลงตรงไหนเอาไก่ลงตรงไหนไอ้วาแล้วเอาไก่ลงตรงไหน
ตัดไม้แบบ
ก็ลงตรงนั้นเลย
อ๋อตรงที่ เราวาง hopper ไว้เหรอ
ว่างๆอ่ะ เออถ้ามันว่างๆอยู่อ่ะ นั่นแหละที่อยู่ของไก่
ขอไปเอาไก่คอขอไปเอาไก่คอ OFC แป๊บไม่ใช่คอ OFC ดิไก่
ไก่ไก่เหี้ยเลย
เกาหลี
ไก่ไก่เกาหลี
อ่าติดเหลือง
ไก่เกาหลี
เดี๋ยวขอภาพแป๊บ
เชด
คลิปเหลืองแน่บอกเลยนะ
ไปแล้วทุกคนเอ้ย creeper มานี่ เรียก creeper แบบใหม่เฮียเลย เอาแล้วไง creeper อย่ามาเข้าใกล้กู มันจะตายเปล่าวะตายแหละ ตายนี่ไงนี่ไงบอกแล้วอย่าหาว่าไม่เตือน
ว่าไม่ตรงไม่เตือนมา เนี่ยเดี๋ยวมึงโดนวางฟาดตูด
เรียบร้อยฮะ โอเคแล้วเราก็ไม่รู้กล่องพวกนี้ก็ ผมหาอะไรใส่ดีกว่า
ใช่
เห็นนะไก่ใส่บน hopper ใช่ไหมไก่นี่ใส่บน hopper ใช่ไหม เฮ้ยไก่มันขึ้นมา
รู้ก็ทำอันนี้แล้วไง สลับแล้ว มันขึ้นมาไม่ได้แล้ว
อ๋อสร้างแล้วใช่ไหม
ให้มันลอยสู่ทะเล
ลอยลง สู่ทะเล
ให้หาย ไป
ไป
ให้มันอย่ายืนลอยมาไอ้ย้อนมา
ไป
เสียใจ เออว่า
ขอโทษ
พอเออว่าคือแบบว่า พอไก่ไหลมาตรงนี้ปุ๊บ เขาก็ hopper ตั้งไว้ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวก็เอาไฟแช็กกลับมาตั้งไว้แล้วก็ไฟแช็กใส่เข้าไป แล้วมันก็จะไฟไหม้ไก่และไก่ก็ได้ตายแล้วก็ได้ดรอปลง dropper งง กูไม่ทำหรอกขี้เกียจ
อ๋อ
งงจริงงงจริงงงจริง
ไอ้เหี้ย ไอ้ของอย่างเยอะเลย
เอาดีๆ โอ้ยทำสวย
ไปหาพ่อ
อะไรอะไร
NPC
เอาละ
NPC เข้าไป
ไอ้วะ มันหนีไปแล้ว
สบายสบายสบายเข้าไปเข้าไปเข้าไป
ไอ้วะ
โอ้ยใครก็ได้บอก
อย่ารีบอย่ารีบกูมีเรืออยู่
เอฟเคอันนี้แล้วกัน
<laughs> ไปหาพ่ออยู่มันก็เกินบางทีอะ
เอ้ยว่ามึงเตียสิหาแม่มึงอ่ะ
เออกูไม่น่าไปตีมันเลยเนาะ ไม่แต่ถึงทีมันก็ไม่เป็นไรเว้ย
เออ
เรียบร้อยลงแล้ว
สีขึ้นมาขึ้นมา เรือมา โอเคนั่ง
จะฆ่าหมามึงไงวะ
ใคร เอ้ยยง NPC มันจะทำอุปกรณ์เนี่ย
อุปกรณ์ก็มา ผมแค่ถามไปเดือดร้อนเลยครับจ้า
เอามันไม่นั่งวะ
ใครกินไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เออ ใครกินลุงตู่วะ ไอโยงมันยังไม่นั่งไปไหน
เอา
ไอ้เว้ย
มันนั่งแล้ว
เนี่ยมันทำอุปกรณ์เสร็จแล้วเนี่ยโอ้
ไอ้วางมาในที่ไหนบอกพิกัดหน่อยที่ไปถูก
ไม่ว่าง
เออก่อน มึงขึ้นไปดิ ไม่ขึ้นไปวะ อุปกรณ์อุปกรณ์เอา มึงขึ้นไปเจอไอ้โง่
เออเดี๋ยวหาทีฆ่าตัวตายในนรกแป๊บว่าต้องไปตรงไหนวะ
ว้าแล้วมันไปเปิดประตูมาหาอุปกรณ์แล้ว
แป๊บเดียว
เฮ้ยหลงจริงนะเนี่ย
ตั้งแป๊บ เอามันเข้าไปแล้ว
เจอแล้ว
ไปเข้าไปเข้าไปเออ
มาสวยไปครับไป
มีใครบอกกูจะคำเลย
มีคนงอน
โอ้โห
ถูกแล้ว
เอ๊ะ
โอ้ทุกวันนี้เอ้ย
ไอเวน
ถ้าไม่มีใครมากูก็เอาเลยแล้วกันใช่ไหมถ้าไม่มีใครมา
ตามสบายครับลูกพี่
เฮ้ย
เอได้
ลูกพี่ทำอะไรผมก็ยอมรับการตัดสินใจของลูกพี่อยู่แล้ว
เย่เลยอ๋อลูกพี่ลูกพี่ <laughs> คุณเนี่ย
ลูกพี่ เยสเอาว่ะ
เอา นาย ของตกมา
ก็ได้ไงของตกหมด
เขาว่าไม่เขาว่าไม่อ่ะ
เอา
หาเลย
นี่ดูเป็นชุดเกราะมาแน่
ก็ไม่มีใครมาก็ไม่มีใครมาเหรอก็ไม่รู้ไปไง
ลูกพี่กูคิดสั้นว่ะเดี๋ยวนี้เป็นไรวะลูกพี่
ออนลาว
งอนเล่าเอ้าเฮีย
เดียว
คนได้ NPC สุด EP
เอาของแป๊บคาบของใหม่หมดเลย
ไม่ชอบนายกไม่ชอบนิสัยนายก
กูถามแล้วก็ไม่
ไม่ทำอะไรเลย
ครับก็เป็นเด็
ก็กูถามแล้ว
กงอนเดี๋ยวเราจะให้เขานั่งรถบัมเล่นนะฮะไอโยงกูจะให้มันนั่งรถบัม อ้าวตายห่า โยงแล้วมึงไปตีมันโอ้เกิน
ครับ ครับ ก็กูบอกแล้วไม่มีใครมาสักคนหนึ่ง
ไปโยงเคลื่อนย้ายเลยละกันนะ
ทำฟาร์มอยู่
บอกว่ากูผิด
เออเขาทำฟาร์มกันอยู่เขากำลังทำภารกิจซื้ออาซื้ออากับเปิมล่าอยู่
คุณอ่านคุณนั่น
<laughs> ไปทุกคนไป เราเอามาหลับกันหมดแล้วอ่ะโอเกิน
นอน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 
ไปนอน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 
ไม่ขัดขืนว่ะ เอาเลยวะเลยเลยเร็ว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 
ไป
เอออย่างนี้
ลูกพ่อลุย ไปคือขนองคือขนองคือขนองตีหนึ่งตีสองยังไม่นอนพอไปเอากับแตงไทย
แกงไทยคืออะไรวะ
<laughs>
คืออะไรวะ
งงกันหมดเอ้ยเอ้ย
โฟเนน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 
ชิบหายแล้วไงลูกพ่อ
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
อะไรวะ
นั่นไงเฟอร์แนนซ์กูมันคึกขนองเป็นพิเศษ
โฟเนน
ขนม
อ้าวแล้วเฟอร์แนนซ์อีกอันอยู่ นี่ไงไม่
เอาตกสามอันแล้ว
กูไปตีไอ้นั่นเฉยเลย
ไอตัวนึงเนี่ยว่าเอานี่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 
เอามา
นี่ว่าเอานี้
เอามา
เอาไอตัวนี้เนี่ย
อยู่ไหนเออไม่เอาเฟอร์แนนซ์มาก่อน
วาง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 ไอวางวางรถไฟ
เขาขุด
โอ้รถไฟได้กูได้แค่เดียวอ่ะรถไฟหยิบได้แค่เดียว
กูจะขึ้นไปยังไงเนี่ยเดี๋ยว โอเคนี่ไง
บันไดบันไดอะบันไดเอาบันไดไม่มีเหรอ
ไปเอาเดี๋ยวเขาขุดอันนี้ออกก่อน
โยงมันก็จะลาก
เร็วเร็วเร็ว
คือขนองตีหนึ่งตีสองไม่นอนเอากับแตงไทย เป็นไงลูกกูบอกแล้ว
อืม
เหลืออะไรซอมบี้ใช่ไหม
นี่ไงรถไฟแล้วน่ะ
เหลือซอมบี้แล้วก็เหลือเอาเตียงเข้าไป
โอเค
เดี๋ยวเขาเอาเตียงเข้าไปแป๊บเดียว
ฟาร์มเป็นฟาร์มที่ทำได้ง่ายที่สุดในโลกนะฮะ รับประกันมาจาก
ก็คือฟาร์มของทองเนี่ย
ยงยูนิตนะฮะ
ฟาร์มของเวอร์ชันนี้มันง่ายที่สุดในบรรดาฟาร์มอื่นละ
Minecraft Logic เอา
ก็ดูจากแฮกเกิล
ใช่ครับคือ
แฮกเกิลซาฟา
พี่แกเป็นคนทำทุกอย่างนะฮะ
อืม
ทิ้งขยะหน่อย thank you boy
ก็ทิ้งตัวเองสิ
อุ้ย ตัวเองว่ะ
นายอย่าไปทิ้งตัวเองมันไม่ดี มา
เออใช่ต้องใส่น้ำเข้าไปด้วยกูลืม
โอเคแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เราก็ได้ฟาร์มไก่มา นี่ ฟาร์มไก่เสร็จนี้นะก็เราได้เป็นฟาร์มต้นไม้กับเกาะตรงนั้นที่เราเพิ่งไปทำมาอีก
ไก่ได้มีคุณภาพฟาร์มไก่มีคุณภาพ
ทีนึงนะครับ นั่นนะ ว้าว amazing โอเคครับก็เดี๋ยวเราไป
เฮ้ยแมว
ก็ได้ ก็ได้
อะไรวะ
ก็ ได้เยอะนะก็ได้ทำแบบเป็นฟาร์มอะไรได้เยอะพอสมควรนั้นได้ฟาร์มต้นป่าไม้มาอีกให้ดูมันเล่นนะทุกคน แล้วก็ขอจบคลิปไว้เพียงนี้ไว้เจอกันใหม่ใน part 9สำหรับ part 8 EP นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย ไปแล้วละไป
เล่นเกีย